ตอนหน้าตอนนั้นมันมันโอ้โหเป็นความรุ่งเรืองจริงๆนะรุ่งเรืองของของเขานะแม่เออนะแล้วก็มีคนสนับสนุนหลังบ้านก็โอ้โหเยอะแยะมากมายเนาะอืมค่ะ ค่ะ ลึกๆพวกเขารู้อะไรถูกผิดแต่หน้ากล้องต้องแสดงเพื่อรายได้แล้วก็แสดง แสดงความที่ไม่เป็นผู้แพ้ด้วยอะ เนาะพี่ทะเลสวยเนาะหนูว่าอย่างนั้นแหละคนคนเขาเรียกว่าคน คนจมบ่ลงนะแม่คนบ่ยอมแพ้ไผ่นะแม่คุณนภัสพันธ์วันนี้นะคะคุณ G G Y M ค่ะคุณพินทองนะคนจมบ่ลงนะกู กูต้องชนะ กูคือฝ่าย ฝ่ายธรรมะกูจะต้องชนะอย่างเดียว กูคือกูคือฝ่ายธรรมะ เออจังซี่นะแม่ บ่จัก อืมบ่จักซะว่าเป็นฝ่ายอธรรมตั้งแต่แรกอืม อ่าเป็นล้านป่ะช่วงนั้นน่าจะ อู้บ่บ่ตามล้านอยู่แล้วค่ะ คุณกุสุมาไม่ต่ำอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของยอดรายได้จากทาง YouTube รายได้หลังบ้านแล้วก็รายรายได้จากค่าวิชาชีพแล้วก็รายได้จากการค้าขายสินค้า โอ้ยเลยล้าน หลายล้านละค่ะตอนนั้นนะคะอืม ค่ะ มันรายได้มันหลายทางไง เออ <coughs> อ่าตอนนั้นตุ้มมา แมนตุ่มโฮมดู เออจัดกิจกรรมตลอดตลอดบ่มีหดเวลามาเบิ่งสำนวนบ่มีเวลามาหาข้อต่อสู้ให้กับลูกความค่ะอืมวันวันกูไปไหนคะกูไปสังสรรค์กูไปหาแต่เรื่องตุ้มโฮมไปเออหาแต่เรื่องนั่งไลฟ์สดค่ะเออ เออกูไม่ได้ไปศึกษาแล้วว่าเขา เอ่อมีต้องหาประเด็นไหนที่จะไปต่อสู้ ค่ะ แม้กระทั่งอะไรแม้กระทั่งในเรื่องของเอกสารกูก็บ่หาจ้ะอืมเขาเอาอย่างให้กูกูก็เอานั่นแหละขึ้นนะจ้ะอืม <laughs> เออนะ สรุปโลภหรือล้านเดียวสรุปโลภหรือ พี่คนหยองมาดิค่ะถานั่งอยู่จ้ามาแล้วจ้านั่งมาแล้ว นั่งนั่งมานั่งก็มาเฮ็ดเวียกต่อเลยจ้าอืมนะ สรุปโลภ โลภหรือ หรือหรือ ล้านเดียวโลภเหลือล้านเดียวอะ โลภ พี่กุสุมาพิมพ์มาใหม่หนูไม่เข้าใจ <laughs> ค่ะอืม ค่ะ ตอนนั้น สร้อยแขนก็มีเอ่อใส่ เออ ค่ะไม่เอาด้วยเหลือแต่สายสิญจน์ <laughs> <laughs> อ่าพ่อพระเอกเนี่ยแม่นางเอก ไม่ใช่แค่พ่อพระเอกแม่นางเอกนะ เอฟ ซี หลายๆคนก็เริ่มเห็นไงอืม <laughs> มาแต่กี้ใส่ท้องใส่ยองบ่เดี๋ยวนี้ใส่แต่สายสิญจน์สายผ่าใช้อันนี้บ่อืมพกตอนนั้นพกเงินเป็นฟ่อนฟ่อนค่ะแมนแมนพีวายสิบห้าอืม เลดหรือแหวนหรือเออแหวนหรือสร้อยคอหรืออุ้ยเนาะเหลื่อมมากๆเหมือนอันอันเขาเรียกอะไรร้านทองเคลื่อนที่ไรตอนนั้นนะเออนะ คิดเอาเอง ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ใช่ไหม ไอเฉพาะค่าวิชาชีพเขาเอาไปสามแสนกว่าแล้ว สามแสนกว่าแล้วค่าวิชาชีพบ่แม่นเก้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทเด้ เออ ไปที่นี่ยังไงล่ะรายได้จากทาง YouTube อีกเด้เดือนละจากแสนตอนนั้นมันบูมจริงๆคนคนอันคนได้ เคยเห็นเคยเห็นมีคนเอามาอวดนะได้สามแสนกับมีพี่น้องเดือนนึงน่ะถ้าเขาเฮ็ดได้จังไดณตอนนั้นมันบูมจริงๆนะอืม บูมจริงๆแล้วก็ รายได้ของ YouTube แต่ละคนน่ะ หลักแสนขึ้นหลายบางหลายหลายช่องมีหลายแสนด้วยซ้ำ อืม ค่ะ ตอนแรกคอยว่าเขาตัวคุณเด อีหลีบ่มันได้อีหลีบ่คอยว่าเขาไม่ได้เสื้อเด้ตอนแรกเรายังไม่ได้เปิดช่องนะเรามาเปิดช่องตอนสามปีหลังนี่สามสี่ปีหลังนี้นะอืมค่ะ <coughs> ถ้าใส่ทองใส่ทองตอนนี้จะไม่มีคนสงสารดีแม่นบอก <laughs> เขามีอยู่แต่เขาไม่ใส่สักสิเหรออืมเชือกล่ม กับหลวงพ่อ <laughs> ค่ะพี่วันเพ็ญอืมจ้าเนาะ ก็เอ่อช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงที่ โอ้ วัด อ๋อค่ะวัดดอก็กี่ กี่แสนทำคดี อืมแล้วก็มีมีในเรื่องของคนที่มาขอขอให้ทำคดีให้ก็เยอะนะช่วงนั้นคือบูมมากไง แต่ทีเนี้ยพอผลงานมันไม่ประจักษ์ พอผลงานไม่ประจักษ์อันนี้นิทานนะ นิทานของทนวยหัวควยจ้ะอืม คนนี้มาจาก จ้ะพี่ศิริลักษณ์ค่ะแนะนำมาอืมหากินน้ำวัดน้ำว้าเด้อทนวยอันนี้นะหากินน้ำวัดน้ำว้าหากินกับพระกับเจ้าค่ะ อืม นะจะดูเป็นคนเอ่อภูมิฐานหน่อยแล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือเพราะอะไรเพราะเสียงดัง ถ้าคนนี้ที่ไม่รู้จักพื้นเพหรือไม่รู้จักมาก่อนน่ะจะจะอ่าเขาเรียกว่าจะให้ความ โอ้ข่อยฝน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  ฝ่าห้อง คนที่ไม่รู้จักนะเขาจะให้ความเคารพให้ความเชื่อมั่นให้ความ เชื่อถือมันเป็นเสียงมันมันว่าเสียงดังนะแม่อืม
แม่
ถ้าคนไม่รู้จักครับ
ฟ้าเมื่อกี้นี่ผ่าใกล้ๆเราเหรอ
ไม่มันร้องเฉยๆแล้ว คนเมืองเป็นหมื่นเมนคนคนดูเป็นหมื่นตอนนั้นไลฟ์สดน่ะ มันสิโหลดบ่นี่ปากคือแลบคือเหลื่อมแท้ เฮ้ยพี่น้อง <laughs> มันจะไม่ได้ลงไล่ซะบอก อืมแล้วตอนนั้นน่ะยอดคนดูในในไลฟ์สดน่ะดูพร้อมกันน่ะหมื่นสองหมื่นก็มีนะเออยิ่งพ่อพระเอกกับแม่พระเอกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ขนาดนอนซื่อๆก็ยังมีคนเบิงเป็นหมื่นอืมลงก่อนบ่ที่บ้านค่อยเรียกขี้ ขี้ลี อืมค่ะ ค่ะ โอ๊ยข่อยบ่ไหวแล้วเด้อข่อยย่านฟ้า ช่างตั้มก็คือบ่มา อืมอาป้าสวัสดีค่ะ แม่นคักเออลงก่อนบ่ มึงฟ้า เจ้าคุณ เดินไปดูพ่อสิพ่อเสร็จยังพ่อเป็นอะไร
พ่ออันนั้นอยู่
ฮะ
พ่อแก้อยู่
ลงลงเนาะ <laughs> ฝ่าฝ่าแลบนะเมีย อ่า <coughs> ใช่ไหมคุณย่าน้องสีแมนคักข่อยยังหลงเสือเลยแมนค่ะอืม เออ ไว้บ่ <laughs> คนคนอ่าเขาเรียกว่าบุคลิกอ่ะมันน่าเชื่อถือแต่ว่าถ้าถ้าถ้ารู้จักจริงๆอ่ะนะ มันมีอย่างเลย เออไม่มีอะไร ขี้เมี่ยงขี้เมี่ยงในฝักเลยไหม <laughs> อืมค่อยขึ้นใหม่ใช่ไหม อ่าสาบานไว้บอกไม่ได้สาบานไว้ที่ไหนค่ะค่ะเอา